ใหญ่มาก บ่ ปลาขาคำ อึ๊บ เนี่ย ปลาขาคำ สวัสดีจ้า บ้านฉันสวรรค์บนดิน พี่น้องป้องปาย สวัสดีเอฟซีเด้อจ้า สวัสดีพี่น้องที่อยู่ฝั่งลาว ที่อยู่ต่างประเทศเด้อจ้า นี่จ้า มาไต่เขียดจ้า ผู้ใดมักคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์น้องเกดเด้อ เจอแล้วหนึ่งตัวจ้า นี่จ้า พี่น้อง เขียดมะนามจ้า อุ้ย เต้นไปป่าแล้วจ้า อู้ เต้นมาหาหมู่มันจ้าพี่น้อง นี่ หนึ่งตัวจ้า สองจ้า นี่จ้า อีกตัวหนึ่งพี่น้อง นี่ สาม เขียดบ่หลายพี่น้อง นี่ หนึ่งจ้า นี่จ้าพี่น้อง เขียดมะนามอีกแล้วจ้า นี่จ้า นี่เห็นบ่ อึบ นี่จ้า นี่จ้าพี่น้อง อีกตัวหนึ่งจ้า มุบอยู่นี่จ้า เห็นบ่ นี่ เขียดมะนามจ้าพี่น้อง นี่จ้าพี่น้อง เขียดบ่หลายจ้า หนึ่งตัวจ้า นี่จ้าพี่น้อง เขียดบ่หลายจ้า เห็นบ่ เห็นบ่พี่น้อง อุ๊ อุ๊บ เต้นหนีไปตัวหนึ่งจ้า นี่ บักน้ำพี่น้อง อุ๊ย อึ๊บ มะนามอีกตัว แค่มะนามก่อนจ้าพี่น้อง นี่ บ่หลายจ้า มานจ้า นี่จ้า แค่มะนามจ้าพี่น้อง อึ๊บ แค่บ่หลายกะเต้นกะยกกะยกไปหั่นจ้า อึ๊บ นี่ นี่ เขียดมะนามจ้าพี่น้อง อึ๊บ นี่อีกตัวหนึ่งจ้าพี่น้อง จ้า ตัวหนึ่ง อึ๊บ เขียดมะนามจ้าพี่น้อง นี่ นี่อีกตัวหนึ่ง อยู่ลุ่มนี้อีกเนาะ สามตัวพี่น้อง เบิ่ง ตัวที่ 1 ตัวที่ 2 ตัวที่ 3 ตัวหนึ่ง นี่จ้า เขียดมะลายจ้า นี่น้อง เขียดมะลาย อึ๊บ นี่ นี่จ้าพี่น้อง อีกตัวหนึ่งจ้า อึ๊บ นี่ง่ายๆ เลยพี่น้อง จ้าพี่น้อง อึ๊บ นี่ เห็นบ่พี่น้อง อึ๊บ พี่น้อง สั่นเขาหดเขา เขียดมะนาว นี่น้อง เขียดมะลาย อึ๊บ นี่ นี่น้อง นี่ นี่ เห็นบ่ อึ๊บ เนี่ย อีกตัวหนึ่งเนาะ มันมาน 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 อึ๊บ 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 นี่แหละ บ่ เก็บเล็กผสมน้อยเนาะ เนาะ อึ๊บ ไอ้ตัวนี้ อึ๊บ นี่ นี่ตัวหนึ่งพี่น้อง มุบอยู่ กอข้าวโพด อึ๊บ นี่ นี่ อึ๊บ นี่เนาะ บ่หลาย อึบ จิดา บ่มีการเต้นพี่น้อง มูฟดีจัง นี่เนาะ บ่หลาย ตัวน้อย ตัวน้อยก็เอา แค่มะนาวยังเอาเนาะ ตัวน้อยๆ ยังเอา นี่ตัวหนึ่งพี่น้อง นี่แค่บ่หลาย นี่ อึบ นี่ ตัวใหญ่พี่น้องเนี่ย แค่มะนาวตัวหนึ่ง อึบ เนาะ อึบ นี่ มะนาวตัวน้อยๆ เนาะ บักขาคำพี่น้องตัวเนี้ย เห็นบ่ บักขาคำ อึบ เนี่ย บักขาคำ ก่อนพี่น้องตัวหนึ่ง นี่ นี่บ่หลายอีกตัวหนึ่งพี่น้อง เอ็ดเป็ดอยู่นะ เห็นบ่ นะครับ อึบ นี่ อีกตัวหนึ่งพี่น้อง ตัวไม่ใหญ่เลยตัวเนี้ย อีไข่แล้วติ มา อึบ มะนาว มะนาว อึบ นี่เนาะ มะนาว อึบ นี่แน่ อึบ บ่หลายเนาะ เบิ่ง มันมาเด้อ เนาะ อึบ บักน้ำ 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 ตัวใหญ่ดีจังมื้อนี้ บักหลาย ตาซึ้งๆ อยู่นี่ตัวหนึ่งเนาะ เนี่ย ตัวบ่ใหญ่กระดูกบ่แข็งดีเนาะ เบิ่ง อึบ นี่ต้องจุกปก อึบ นี่ อึบ เนาะ อึบ อยู่ เนาะ เอ็ดเป็ด เอ็ดเป็ด อึบ น้องเบิ่ง นี่น้อง ใหญ่มาก มาน้ำอีกตัวหนึ่ง หยิบยากเด้ เป็นป่าขี้ดินมาอีกแล้ว อึ๊บ นี่ ดินอ่อนก็อีจับง่าย นี่ตัวหนึ่งเนาะ เก็บบ่หลายนี่ตัวหนึ่ง อีกตัวหนึ่ง อีกตัวหนึ่งเนาะ อึ๊บ เนาะ อึ๊บ บักน้ำ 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 น้อง กำลังเมนหัวออกมา อึ๊บ อึ๊บ นี่ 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 น้อง อึ๊บ นี่แน่ อึ๊บ อีกตัวหนึ่ง นี่ อึ๊บ นี่ อึ๊บ นี่เนาะ อึ๊บ อึ๊บ ก่อนเนาะ นี่ ตัวนี้กำลังเมน เก็บมะนาวอีกตัว นี่น้องมูฟอยู่เนาะ เอาแล้วเนาะจ้าพี่น้อง น้องเกดกะอยากกลับบ้านแล้วมื้อเนี่ย ก็เฮาได้มาคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์เด้อ บางเทื่อก็ได้ลวกให้เบิ่ง บางเทื่อก็บ่ได้ลวกก็ให้น้องเบิ่งตามสถานการณ์ก่อนเด้อจ้า เอาไว้ส่ำนี้ก่อนนี้ เดี๋ยวน้องเกดอยากเดินกลับบ้านแล้ว เขียดก็มีให้จับเรื่อยๆเนาะ เฮาก็อีไต่เลาะกลับคืนไปเนาะ ไปหารถเฮาเนาะ ลวกให้เบิ่งก็ลวกคือเก่าเด้อเนาะ มันอีย่นออก นี่ลวกแล้วเนาะ
ว้าว
ไปในมุงไป
แกจับได้ แกก็ใส่นี่บ่
ก็ใส่นี่
ไปบ่ มันนั่นไปจับบ่
บ่ จับบ่ได้จักโต
เป็นไง
มันบ่ไปแล้ว ขุดปูมันก็บ่ไป มันเล่นแต่กับไอ้ใหญ่ไหม
บ่ไป
เนี่ย
ก็ได้อยู่ ขวาหนึ่ง
เขาได้กินอยู่ดิ
กินเป็นรูเป็นเด้ง เนี่ย
ทำไมมันบ่ตาย
นี่ ใบบ่ลวกกะลวกให้เบิ่งหน่อยพี่น้องนะ ได้ส่ำนี้แหละ ผู้ใดมักคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ได้เด้อนะ เขียดยาสั้นเอา เขียด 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 ไว้ส่ำนี้เด้อ สวัสดีเด้อจ้า